ป้าสู
สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่องปิงปิงhi-end แกชาแนลช่องปิงปิงhi-end go ช่วงปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ วันจะมา cast เกม Avatar World ต่อนะครับ
หนูชอบเกมนั้นมากเลย
ตอนนี้ผมจะมา cast เกมต่อนะครับ cast เกมดี cast เกม โอเคไปครับวันนี้จะมา cast เกมต่อนะครับ นี่ผมจะพาไปดูที่อัปเดตใหม่ ก็คือผมยังนี่
อัปเดตใหม่เหรอ
ใช่ผมได้ของฟรีมาด้วยจะบอกให้
ได้ของฟรีอ่ะ
บอกน้องอย่าพูด นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ของที่ได้มาใหม่นั่นก็คือนี่น้องคนนี้มาใหม่ หมวกด้วยเป็นหมวกแบบว่าเอาไว้ดื่มน้ำดูนะถ้าดื่มน้ำ น้องคนนี้เพิ่งมาใหม่นะคะท่านผู้ชม เอาไว้ข้างบนเลย ท่านผู้ชม
นิ้วก้อย
โอ้ใช่น้องบอกอร่อยมากเลยดื่มน้ำอร่อยมากโอเคน้องนอนไหมนะ ต่อไป เคมาต่อที่อาอูไปส่งอาอูกับ ลุงก๊อตนอนต่อ โอเคต่อนะครับ
คืนนี้เล่นต่อ
เดี๋ยวจะพา อาอูกับพี่ก๊อตกลับบ้าน ไปกลับบ้านกันเถอะเขาพักเหนื่อยมาสักพักหนึ่งนะ กลับไปที่บ้านหลังนี้
เล่นอะไร
รอเฟอร์นิเจอร์อัปเดตอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์มันยังไม่อัปเดตซักทีถ้ามาอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะถ้าร้านเฟอร์นิเจอร์อัปเดตเมื่อไหร่อ่ะช่วงนี้ผมก็ถ่ายคลิปนี้พอแล้วโอเคส่งเข้านอนโอเคฝันดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพาอูไปดูห้องก่อน พา
ไม่เอา
อาอูไป
ฮะไม่ไป
พาอาอูไปดู พาอูไปดูห้อง อันนี้คือห้องอาหาร ห้องอาหารไม่มีอะไรอันนี้คือที่โดนในอาทิตย์ออกมา ส่วนอาอูจะนอนไหมอาอูยังไม่อยากนอนตอนเนี้ยอาอูอยากไปเดินเล่นมากกว่าพาอาอูไปเดินเล่นแล้วกัน
เดินเล่น
โอเค ต่อนะครับ ต่อไปเดี๋ยวพา อาอูไป เดินเล่น ไปเดินเล่นที่ฟุตบาทแถวบ้านเราเพราะว่าแถวบ้านเราฟุตบาทเพิ่งอัปเดตใหม่ ฟุตบาทอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเคตอนนี้เรามาถึงฟุตบาทแล้วจะมายืนอะไรตรงนี้แถวนี้คะคุณก็มานั่งดีๆสิคะ เก่งมาก นอนไปซะ
แล้วไอศกรีมแล้วไอศกรีมถึงนี่เลย
โอเคต่อ
ต่อด้วย
โอเค ตอนนี้ก็ พาอูมาวิ่งเล่นเอาอูวิ่งเล่น โอเคได้ยินแล้ว
ให้พี่ปิงอยู่ตรงนั้นแหละเฝ้าน้องไว้
อาอู อาอูพร้อมวิ่งไหม หวานชูชี่ อาอูวิ่งเร็ว นะเนี่ยอูวิ่งเร็วนะครับ ชึบสุดทาง พาอูมาดูนี่มาระบายสีกันเถอะ ใช่ใช่ค่ะพี่โออูบอกไปกับพี่โอเลยละกันจริงๆใช่จ้ะค่ะ นี่ถึงมาจะมาสีค่ะพี่โอเดี๋ยวหนูจะมาสอนระบายสีให้ค่ะ หนูจะระบายแถวนี้ นี่หนูระบายสีเป็นยังไงบ้าง หนูระบายสีเป็นไงบ้างคะสวยมากเลยค่ะ โอ้สวยมากเลยสวยมากๆเลยสวยมากเลยนะ เดี๋ยวพี่อูเข้าบ้านก่อนนะตอนนี้มันมืดแล้วพี่อูจะไปนอน แต่ไอ้ ที่ลืมไปพี่อูเดี๋ยวพี่อูวาร์ปก่อนพี่อูใช้วิชา อูเรดวาร์ป มาหายตัวแล้วก็กลับบ้านสิครับรออะไร อันนี้รอเฟอร์นิเจอร์อัปเดตนะครับร้านเฟอร์นิเจอร์มันยังไม่อัปเดตรออัปเดตแถวนี้ผมจะมาบอกให้หมดเลยอันนี้คือ รถบ้านอันนี้คือท่าเรือตรงนี้คือบ้านต้นไม้แล้วก็ที่ดูละครแล้วก็บ้านของอาอูอีกหลังนึงบ้านตากอากาศ อันนี้สถานีรถไฟที่ตรงเนี้ยแล้วก็ร้านพิซซ่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านเสื้อผ้าแล้วก็ร้านหมวกร้าน ขายสเก็ตบอร์ดแล้วก็ โอเคแล้วก็นี่คือร้านรองเท้าร้านหมวกแล้วก็ร้านนี้นะครับ ร้านขายสเก็ตบอร์ดแล้วก็ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านฮอทดอกแล้วก็ร้านไอศครีมแล้วก็มี ร้านขายสเก็ตบอร์ดอีกร้านหนึ่ง อันนี้แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าเด็กแล้วก็ร้านขนมปังก็ที่โยคะแล้วก็ร้านสัตว์เลี้ยงแล้วก็ร้านตัดผม นี่ก็โรงเรียนแล้วก็ ร้านขายของขายของเบบีน้อย แล้วก็ร้าน ไม่ใช่สีอันนี้ไม่ใช่ร้านแล้ว อันนี้มันคือสนามบาสแล้วก็มี โรงพยาบาลแล้วก็บ้านของสามหลังบ้านผมหมดเลยแค่นั้น สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ รอติดตาม แล้วก็รอติดตาม ปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย